พอรู้ว่าใครถูกหวย อยากร่ำอยากรวยเลยรีบกล่าวหา
ครูปรีชาหอบหลักฐานเด็ดยื่นศาลฎีกาคดีหวย 30 ล้าน ศาลให้สู้ต่อ
ตัวกันเร่งรีบเร็วพลันอายัดเงินมันเอาไว้
เชื่อว่าหลายๆคนคงสิติดตามคดีนี้มา แล้วก็อยากรู้ว่าความคืบหน้ามันฮอดไส เฮามาอัปเดตนำกัน
ทนายครูปรีชา โพสต์เฟซบุ๊กผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7 รับรองฎีกาคดีหวย 30 ล้านแล้ว จากกรณีสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2560 หมายเลข 533726 จำนวน 1 ชุด 5 ใบ รวมเป็นเงินรางวัล 30 ล้านบาท ซึ่งทางร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูลหรือ หมวดจรูญ หรือลุงจรูญ อดีตข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้นำสลากชุดดังกล่าว ไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยนำเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาจังหวัดกาญจนบุรี จำนวน 29,850,000 บาท โดยลุงจรูญได้เบิกเงินออกมาจากธนาคารเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายแล้วจำนวน 5,500,000 บาท ยังคงมีเงินเหลือในบัญชีธนาคารอีกจำนวน 24,350,000 บาท แต่ต่อมา ลุงจรูญก็ถูกนายปรีชา ใคร่ครวญหรือครูปรีชา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังสี ยื่นฟ้องแพ่ง ซึ่งศาลก็ได้ประทับรับฟ้อง ในคดีหมายเลขดำที่พพาน 1230/60 จากนั้นก็ได้ส่งคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีคำสั่งอายัดเงินในบัญชีของหมวดจรูญที่เหลืออยู่เอาไว้ทั้งหมด พร้อมกันนี้ ครูปรีชายังยื่นฟ้องคดีอาญาต่อลุงจรูญอีกหนึ่งคดี ศาลได้ประทับรับฟ้องในคดีอาญา หมายเลขดำที่ออ่าง 1863/61 ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร ดังนั้นคดีอาญาจึงถือว่าเป็นคดีหลัก ศาลจึงจำหน่ายคดีแพ่งออกไปเพื่อรอฟังคำพิพากษาในคดีอาญา ซึ่งศาลก็ได้นัดไต่สวนมูลฟ้องทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยจนแล้วเสร็จ ต่อมาเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2562 ศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้องหมวดลุงจรูญหรือ หมวดจรูญในคดีอาญา โดยพิพากษาว่า บ่แม่นทรัพย์สินของโจทก์ โจทก์บ่แม่นผู้เสียหาย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 วงเล็บ 4 โจทก์บ่มีอำนาจฟ้องจำเลย พิพากษายกฟ้อง จากนั้น ครูปรีชาก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์ภาค 7 และเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้นัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7 ซึ่งศาลอุทธรณ์ภาค 7 ได้มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น คือยกฟ้อง เนื่องจากศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า โจทก์บ่แม่นผู้เสียหาย จั่งบ่มีอำนาจฟ้อง ดังนั้นศาลอุทธรณ์จั่งเห็นนำกับศาลชั้นต้น หลังจากนั้น ครูปรีชาก็ได้ขอต่อสู้คดีในชั้นฎีกา โดยเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ครูปรีชาพร้อมกับนายวรยุทธบุญวงศ์ใส ทนายความส่วนตัว ได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อยื่นฎีกาต่อสู้ในคดีหลักเป็นครั้งสุดท้าย หลังขอขยายยื่นฎีกามาแล้วถึง2เทื่อ ล่าสุด เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 เวลาประมาณ 15:30 น.นายวรยุทธบุญวงศ์ใส ทนายความส่วนตัวของครูปรีชา ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว ที่ใช้ชื่อว่า ยุทธบุญวงศ์ใส บอกว่า คดีอาญาหลักที่คุณครูปรีชาฟ้องข้อหาความผิดยักยอกทรัพย์สินหายหรือรับของโจร ท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7 รับรองฎีกา และอนุญาตให้โจทก์ฎีกาได้ ศาลชั้นต้นมีคำสั่งรับฎีกาส่งให้ศาลฎีกา เพื่อพิจารณาพิพากษาตามรูปคดีต่อไปนะครับ แฮชแท็ก ความจริงคือความจริง
ความจริงก็คือความจริงครับ ความจริงก็คือความจริงครับ
โอ้ยแล้วใครจะเชื่อว่าจะเสือกับหนูเขี้ยวตัน15 ล้านคงหมดสิ้นกัน ว่าจะกินมันมันไม่ง่ายได้ โอ้ยแล้วใครจะเหลือ มีแต่เสือมือเปล่าถึงเขาดิ้นตาย15 ล้านเรื่องมันวุ่นวายหวยหดหวยหายตายคุกอย่างเดียว